จากทั้งหมดผลงาน 60 กว่าเล่มนะคะพบว่าสารคดีที่ส่งเข้าประกวดปีนี้เนี่ย มีความหลากหลายมาก คือจริงๆเราบอกว่าสารคดีทั่วไปนี้ก็มีหลากหลายประเภทนะคะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณภาพของ งานเขียนที่ส่งมาเนี่ย เรียกว่ากรรมการต้องบอกว่ารักพี่เสียดายน้องกันเยอะมากเพราะว่ามีเรื่องดีๆแล้วก็เรื่องประเด็นที่น่าสนใจเยอะไปหมดนะคะทำให้เราตัดสินใจกันด้วยความยากลำบากนะคะอันนี้เราพูดกันในกลุ่มกรรมการแต่ว่าในที่สุดก็ต้องเลือกงานที่เราคิดว่าดีที่สุดเข้ามาค่ะ ก็คืออยากจะบอกว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่เปิดกว้างมากนะคะ แล้วก็สารคดีเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราไม่จำกัดประเภทอยู่แล้วก็เป็นสารคดีทั่วไปเนี่ยก็อยากจะบอกว่าอยากจะให้หลายๆคนที่สนใจนะคะคือไม่จำเป็นว่าต้องเป็นนักเขียนอาชีพก็ได้เพราะว่าอย่างงานปีนี้ที่ส่งมาเนี่ยหลายๆคนก็ไม่ได้เป็นนักเขียนอาชีพเลยนะคะ แต่ว่า เขียนมาจากความสนใจหรือว่าแรงบันดาลใจต่างๆทั้งจากประสบการณ์จริงหรือว่าจากงานค้นคว้านะคะ ก็อยากจะบอกว่า ขอให้ ส่งเข้ามานะคะแล้วก็มี อันที่อยากจะพูดก็คืองานของปีนี้ก็มีประเด็นใหม่ๆเยอะแยะเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เหมือนกับว่ามาร่วมสร้างสีสันให้กับวงการวรรณกรรมแล้วก็วงการสารคดีของเรา